ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทางฮานอยมัดรวมของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง งวดประจำวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 มาฝากค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้เจ๊นุ๊กให้ ฟันที่ 9 ค่ะ 90 91 98 92 93 94 3 ตัวหมุน 8 1 9 แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ